เส้นยืดสายกันจ้ะ เบาๆในการออกกำลังกายกันจ้ะ ทำได้ทุกที่เลยนะคะ ทำไปด้วยกันนะคะเนาะ กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆจ้ะดัมเบลส่วนตัวก็รับแล้วนะคะ เหลือ เหลือน้องอ่ะ เหลือน้องนิยาจ้ะเล่นอยู่ตรงนู้นนะเนาะ มาจ้ะ ใครพอมีเวลาก็มาจ้ะมาทำไปด้วยกันนะคะ ขอให้ค่ะมา หาเพื่อนทำจ้ะ ไปจ้ะสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันจ้ะ อ่ะจ้ะ ลูกก็ มันจะเนาะ เด็กๆเล่นเกมกันจ้ะ อ่ะจ้ะ จอยมวยจ้ะ เบาๆจ้ะ เบาๆก่อนเลยนะคะ วอร์มร่างกายไปก่อนจ้ะ สนุกสนุกตามจังหวะ ดนตรีไปเลย วันละนิดวันละหน่อยเอาจ้ะ เอาจ้ะเปลี่ยนท่าจ้ะ ขวาซ้ายขวาจ้ะ ดัมเบลส่วนตัวรับแล้วฝันดีแล้วจ้ะ ถ้าไม่ยากแต่ทำต่อเนื่องก็มีหอบอยู่จ้ะ ซ้ายขวาซ้ายจ้ะ บิดเอวด้วยนะคะเนาะ ไปจ้ะ ไปไปไปจ้ะ ไปไป เปลี่ยนท่าจ้ะไป ดึงไปข้างหลังจ้ะ ไปไป ขวาซ้ายขวา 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 ไปไปไป